เลยครับผม อ่ะ สวยงามนะฮะ มี เอ็กซ์ แปดหก มาอีกตัวแล้วให้ไปเลือกเล่นกันนะผม นี่เป็นไง มีอันนี้ด้วยครับผม Sync in with Huawei นั่นเองนะ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะผมนะ อ่า คือทาง Free Fire X แปดหก ได้มีตัวใหม่มาอีกแล้วนะผมนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ใช้ได้ไหม ใช้ได้ดีไหมนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผม ใครชอบ XZEEN TV ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผม มีอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตนะครับผม เกี่ยวกับความลื่นของเกม Free Fire นั่นเองเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นตัวที่ล่าสุดนะครับผมคือ Free Fire X แปดหก หนึ่งจุดหกเก้า นะครับผม แต่ว่าผมมีตัวใหม่มานะฮะ คือ Free Fire X แปดหก นะครับผมนะ แต่ว่าเป็นตัว หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งต่างกันที่ไฟล์นะครับผม ซึ่งไฟล์ตัวนี้จะน้อยกว่าตัวเดิมมากนะครับผมนะ เออค่อนข้างที่จะมากเลยครับผม ประมาณเอ่อ สามหมื่น กว่าไฟล์นะฮะ <coughs> ก็คือผมจะอธิบายอย่างนี้นะผมนี่ ตัวที่อัปเดตไปวันที่ สิบเก้า ทับศูนย์หนึ่งทับสองศูนย์สองสอง คือก่อนที่เกม Free Fire จะเปิดเซิร์ฟนั่นเองนะผมที่ผมอัปเดตไปล่าสุด แต่อันนี้จะจะใหม่กว่านะครับผมนะ ต่างกันแค่โปรไฟล์ ตัวนี้คือ เอ็กซ์ แปดหก โปรไฟล์ Xiaomi นะครับผมที่ผมปล่อยไปก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วอันนี้จะเป็น เอ็กซ์ แปดหก โปรไฟล์ หัวเว่ยนั่นเองนะฮะ มีไฟล์น้อยกว่าผมคาดว่าน่าจะมีความลื่นมากกว่าหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจจะไปทดสอบให้ดูด้วยแล้วกันนะผมนะอ่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง เอส ซี ที วี ด้วยแล้วกันนะผม มีเทคดีๆใหม่ๆก็จะมานำอันนี้ก็จะมาลงและเล่นให้ดูสดๆเลยนะผมกับ เอ็กซ์ แปดหก หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะ ส่วนใครจะโหลดไปใช้ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะผมนะ ใต้คำอธิบายเข้าไปดูได้นะผมนะอ่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ผมเนี่ยเออบางคนถามว่าพี่ครับโหลดตรงไหนโหลดตรงไหนผมจะทิ้งใต้คำอธิบายกดเพิ่มเติมกดดูไปนะผมแล้วมันจะอยู่ใต้นั้นเองนะผมอ่านดีๆนะฮะโอเคผมก็จะทิ้งให้โหลดสองตัวนะผมคือ หนึ่งจุดหกเก้า กับ หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะผมนะต่างกันแค่ไฟล์กับโปรไฟล์ตัวแรกจะเป็นโปรไฟล์ Xiaomi ตัวที่สองจะเป็นโปรไฟล์หัวเว่ยนะครับผม โอเคเราจะไปลองกันเลยนะผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลบตัวเก่านะผมนะคือโปรไฟล์ Xiaomi นั่นเองที่อัปเดตมาใหม่ก่อนหน้านี้แล้วจะมาลองตัวนี้กันนะครับผมนะ ก็โหลดมาแล้วก็ ลงเข้าไปตรงที่เก็บไฟล์ของเรานะผมนะอ่ะผมจะทิ้งใส่มีเดียมไฟล์ให้โหลดเหมือนเดิมเลยนะฮะ อันนี้ผมก็จะลงเลยนะผมลงแบบไฟล์ เอ พี เค นะผมนะ เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมานะผมนี่เรียบร้อยนะครับผมนะอ่ะย้ำกันอีกทีนะครับผมเป็นตัวนี้นะฮะ อ่า เอ็กซ์ แปดหก หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง นะครับผมนะก่อนหน้านี้จะเป็น หนึ่งจุดหกเก้า เฉยๆนั่นเองนะผมโปรไฟล์ Xiaomi อันนี้โปรไฟล์หัวเว่ยนะครับผมมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันผมมีที่ดีๆมีเรื่องใหม่ๆก็จะมาแนะนำนะฮะแอบพูดบ่อยจริงๆคำนี้ อ่าเดี๋ยวมารอดูเลยกันนะผม อ่ะ สวยงามนะฮะมี เอ็กซ์ แปดหก มาอีกตัวแล้วให้ไปเลือกเล่นกันนะผมนี่เป็นไง มีอันนี้ด้วยครับผม Sync in with Huawei นั่นเองนะเดี๋ยวผมขอเข้าเฟซแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน Free Fire เอ็กซ์ แปดหก หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง ด้วยแล้วกันนะผมนะตอนนี้ก็กำลังเอ่อดาวน์โหลดอะไรนิดหน่อยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะกอคลิปไปเลยแล้วกันนะผมตอนโหลดเสร็จพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะลงปุ่มอะไรให้ดูเหมือนเดิมนะโอเคนะครับผมนะ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็โหลดอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะอ่ากับ Free Fire เอ็กซ์ แปดหก นะครับผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง ตัวนี้นั่นเองครับผมไฟล์อยู่ที่ หกเจ็ดแปดหนึ่งห้าเก้า เค บี นะครับผมเป็นไฟล์หัวเว่ยนะเฟี้ยวๆไปโอเคปะเดี๋ยวไปทดสอบกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ขอโหลดปุ่มแป๊บหนึ่งนะผมอย่างที่ผมบอกไว้นะผมนะผมจะกอคลิปเลยนะครับผมแล้วก็มาโหลดปุ่มให้ดูนั่นเองนะครับผมนะ XZEEN ก็ไม่ปิดบังอะไรทั้งนั้นนะผมบงบิดหรืออะไรก็ให้เห็นกันหมดแล้วนะตั้งค่าทุกอย่างนะผมของ XZEEN นั่นเองนะ ไป เดี๋ยวไปลองกันเลยนะผมนะ อ่ะ ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเล่นได้ปกตินะผมตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนเอ่อตัว หนึ่งจุดหกเก้า มากๆแต่ไฟล์น้อยกว่ามากๆนะครับผมนะ อืมเข้ามาแล้วนะครับ เมาส์ตามมือดีนะฮะตอนนี้ ไม่มีเด้งนะผมนะ นี่ไม่มีเด้งนะผม พวกซื้อปืนอะไรก็ไม่เด้งนะฮะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ผมปรับภาพนี้ไว้ค่อนข้างเอ่อ สีเปลี่ยนนะผมนะขอปรับภาพกลับนะครับผม ปกติผมใช้สีนี้ตลอดนะ อ่าเพราะผมไม่ชอบเอ่อโอเชียนนะมันแสบตานะทุกคนนะ ลื่นไหมผมบอกเลยว่าเหมือนกันเลยครับผมนะตัวนี้ คือลื่นนั่นเองนะผมนะผมจะไม่อธิบายมากเพราะว่าคอมผมอยู่ระดับกลางๆนะครับผม อ่าส่วนเพื่อนๆเนี่ยต้องเอาไปลองกันนะผมนะน้องๆหนูๆเอาไปลองว่าตัวไหนเนี่ยลื่นกว่ากันก็เอาไปเล่นนะผมส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากมายนะผมนะ อันนี้ตัว หนึ่งจุดหกแปดจุดเก้า นะครับผมเดี๋ยวก็อาจจะมีบางคนถามว่าพี่ครับตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยอันไหนลื่นกว่ากันนะฮะผมตอบไม่ได้นะผมขึ้นอยู่กับความเข้ากันได้ของคอมแต่ละคนด้วยครับผมว่าเหมาะกับ เอ็กซ์ แปดหก ตัวไหนนั่นเองนะฮะบางคนเล่นแล้วลื่นบางคนเล่นแล้วไม่ลื่นนะผมก็อาจจะเกี่ยวกับ BlueStacks สี่ หรือว่า เอ็ม เอส ไอ ด้วยแล้วกันนะผมก็ไปลองดูนะครับผมว่าเหมาะกับตัวไหนนะผมตัวเองเล่นแอปอะไรเล่น BlueStacks สี่ หรือว่า เอ็ม เอส ไอ อะไรแบบนี้ครับผมอ่า ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะชอบเล่น BlueStacks ห้า มากที่สุดนะครับผมนะ มันก็ได้ทั้งสองเนี่ยผมตอนนี้ก็ หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง นะผมนะ โอ้รู้สึกว่าเหมือน หนึ่งจุดหกแปดจุดหนึ่ง เลยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุดหกเก้า เฉยๆนะทุกคนนะ โอ้สวยเยี่ยมนะ โอ้ลื่น เพราะผมลื่นอยู่แล้วนะทุกคนนะ อ่ะ ผมว่าน้องๆก็เอาไปกันน่าจะลื่นแหละ อ่าอันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะผมไม่ได้มาเล่นให้ดูสิมาแค่แบบทดสอบนิดๆหน่อยๆนะว่ามันใช้ได้นะผมนะแล้วก็โหลดเล่นได้ แม่แถมตอนเข้าเกมมาเนี่ยมันจะมีโปรไฟล์เออเขาเรียกว่าอะไรนะมีไอ้นี่ของหัวเว่ยให้ด้วยนะครับผมนะ สีแดงเฟี้ยวไปนะฮะผม โอ้เอาเรื่องนะทุกคนนะ ผมชอบทั้งสองตัวเลยผมบอกตรงๆนะผมชอบทั้งเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนี้เลย ความรู้สึกไม่แตกต่างกันมากนะผมเมาส์เนี่ย ตามมือผมยอมยอมบอกได้เลยว่าเมาส์เนี่ยเสถียรมากนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่น BlueStacks ห้าเวอร์ชันใหม่ด้วยหรือเปล่าเอ่ย ก็อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูครับผมเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดห้าจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยแล้วกันนะผมสำหรับใครที่อยากเล่นเวอร์ชันเดียวกับผมนะฮะ อ่ะความรู้สึกไม่แตกต่างมากลื่นนะครับผมยิงหัวอะไรได้ปกติไม่มีสะดุดนะครับผมนะ อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับที่ฝีมือของเราแล้วนะฮะ ไม่เกี่ยวกับเอ่อโปรแกรมแล้วนะทุกคนนะนี่ ตอนนี้ผมก็มั่นใจเลยว่า BlueStacks ห้าเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับผม อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับอ่า Free Fire X แปดหก นะครับผมเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง มาใหม่นะครับผมนะล่าสุดอัปเดตวันที่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งทับสองศูนย์สองสอง ด้วยแล้วกันนะฮะ นี่ ก็เป็นตัวนี้นะทุกคนนะ อ่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง เอส ซี วี ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะแนะนำมีอะไรใหม่มาอัปเดต มีอะไรก็จะมาบอกตลอดนะฮะนี่ก็เป็นเอ่อ อันนี้เป็นโปรไฟล์ Xiaomi ผมจะใช้ผมจะลงไว้ทั้งสองตัวเลยนะผมเป็น หนึ่งจุดหกเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดหกเก้าจุดหนึ่ง ชอบตัวไหนเอาไปใช้ตัวนั้นนะผมผมรับประกันว่าลื่นเท่ากันนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายโอ้โห อืม อืม ผมว่าได้นะ ลื่น ไม่